สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแพงทุกผู้ทุกคนมาพี่น้อง โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว980 บาท จากปกติมันราคา อันนี้มันอยู่ในโปรโมชั่นเด้อพี่น้อง50ท่านแรก ปกติราคา 2-3 พันหมดเลย ปกติจริงๆ 2-3 พันหมดนะแต่ซื้อในโปรโมชั่นพี่น้อง แถมเอียงกันมาเบิ่งกันพี่น้อง ที่แรกมัน799แต่ว่าบ่เพชรเอาใบนั่นใบนี่เพิ่มมานะ มาเบิ่งกัน มันก็เลยเป็น980 บาท เบิ่งเพิ่นได้ยังไงเนี่ย ค่อยมากวานบ่ค่อยหนักพี่น้อง ถ้าเวลาก็เห็นเขาจะเอาตัดมันบ่เสียงดัง มันกับสิไปเฮ็ดงานหนักมันกับบ่ได้ดอกมันกับ ไปเห็นเพิ่นรีวิวมันกับตัดจ้อยๆที่แก้หญ้าน้ำขางเฮียนน่ะนะสวนยอมก็ว่าได้นะ พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ เด้อ ลองเบิ่งเลยโอ้ มาแล้ว อันนี้ก็จะคืออะไรล่ะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้แบตเตอรี่มันหมดเลยแบตเตอรี่2ก้อนมาให้เป็นแบตเตอรี่ ประกอบมันขั้นได้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลองมันก่อน แบตเตอรี่เป็นยังไง โอ้ถุงแบตเตอรี่แค่ดีเลย โอ้ รู้ว่าเพิ่นมีไฟมาให้หรือยังเนาะ เพราะแบตเตอรี่อาจจะมีไฟแล้วเนาะ ก็ต้องชาร์จแบบใดเลยเนาะนี่เนาะ โอ้นี่ชาร์จแบบแจกเสียบคนนี้รถ แบต2ก้อนพี่น้อง99 Pro Max งาม แบต2ก้อน เอาไปก้อน แล้วก็มีอันนี้มาให้ อันนี้เอาไว้ล้างรถซะนี่ แนวล้างรถพี่น้อง คือกันกับโฟมล้างรถเนี่ย มีแว่นตาโอ้มีแว่นตาด้วย เอา ตาหลุด ไอ้แว่นตามันหลุดเด้อพี่น้อง โอเค ตา ต้องให้เขา รูปเขาร้อยมัน แว่นตามันก็เป็นแว่นตาพลาสติกใส ก็พอดีละ หญ้ายังบ่ฟงใส่เนาะ อุ้ยคือคมแต่ละ <laughs> ดึงออกกันไหม ดึงออกไปบาดหูซะเนาะ โอ้ คมเด้อพี่น้องเด้อต้องระมัดระวังถ้าผู้ใดสั่งซื้อคือบ่าวเพชรนะ เวลาใส่แว่นตาแล้วคิดดึงแบบวืดคือแว่นตาธรรมดาบ่ได้เด้อมันคมมันอย่างกันเนี่ยนะ ควรนะ บ่าวเพชรเกือบมันเป็นบาดหูข่อยแล้วปะนั้น มันก็ดีอยู่นะแต่ว่าจะดึงแห้ง มันคมอย่างอันนี้นะ เกือบบาดหูข่อย คมขนาดนั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่อย่ามั่วอย่ามั่วนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง ขอบอกด้วยอันนี้ซื้อเองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเล่นนะ มานั่งเป็นเพื่อนพ่อก่อนเร็วมานั่งลงนั่งลง
เค
โฟม
คม
โฟมเขาเรียกโฟมลูก
ที่ว่า
ใบเลื่อย
ปาเวีย
แล้วก็มีถุงมือมาให้พี่น้อง
แม่นาว
พอดีเลย
เซเว่น
ไอ้แบตเตอรี่
ที่แปดที่นี่ แปดที่นี่
แบตเตอรี่แล้วมีถุงมือมาให้ มีแว่นตา มีถุงมือแล้วก็ โอ้ยอันนี้สั่งซื้อด้วยนะพิเศษด้วย ก็มีใบขาอันนี้คือแบบอย่างให้เรา
ขา
ต่อแบบนี้ โอ้ใบเลื่อยคมขนาดเลย ใบเลื่อย1 อัน2 อัน นี่3 อัน นี่เราซื้อเพิ่มด้วย แล้วก็มีที่จับ มีที่ชาร์จแดงน้อยลงไปแดงน้อย แดงน้อยลงไปเขาไม่กินหรอก
สาปู
แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่พี่น้องครับ ที่ชาร์จแบตมันคล้ายๆกับแนวซัดตู้เพลงข่อย อย่าไปทำอย่าไปทำเขาลูกคล้ายๆกับแนวซัดตู้เพลงข่อย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ใบพัดคือกันแต่ว่าแบบตัดหญ้าแข็งหญ้าอ่อนหญ้าหยังก็ว่าไปเรียกใบเอานะพี่น้อง อันนั้นไม่มีแบบวงกลมแล้วก็มีแบบสองก้าน ที่เรียกตัดแบบใดก็ว่าไป อันนี้ก็เป็นเอียงมันก้านมันเหมือนได้เขาเบิ้งแบบอย่างหมดเลยบัดนี้ แล้วก็ของแท้นะแดงน้อยไปเลยลูกลงไป ลงไป เจ้าไปเขียกยังมาเหม็นเห็น <laughs> ไปลูกไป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 พ่อตีนะ เบอร์ มากวนน้องนี่เบอร์ไป ทำท่าเสร็จแล้วพี่น้อง ใบพัดก็ แล้วก็ สามารถกดปุ่มตัวนี้เรียกว่า จะเอาล็อกขนาดไหนก็ว่าไป โอเคเลย อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นน้องพ่อมานี่ก่อน โอ้ยเอามานี่ก่อน อย่าไปกวนพ่อมากพ่อจะทำงานนี่เร็ว
มาด้วย
เจ้าก็มีกุญแจมาให้เลยเด้
จริงเลย
มีกุญแจมาให้แล้วมีแหวนมาให้
เตอร์สีวี
เพราะว่าที่ประกอบเป็นบ่ล่ะพี่น้อง นี่ก็ หลายอย่างมัน เอานั่งคอยไปเล่นไทยระบุมัน <laughs> นั่งดีๆ
ซาบ
อันนี้ค่ะ โอเคก็จะเป็นเรื่องพี่น้องเด้อโอเค เอานี้ก่อน
โอเค
อย่าไปยุ่งกันลูกนะ อันนี้มันก็น่าจะออกไปในฟอร์มนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่เป็นตัวอันนี้ก็ ตัวจับนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ว่างกลางเนาะ หน้าหนังเขาก็สี นี่แบบ เลื่อนออกได้ เข้าได้ ใส่แบตเข้าไปก็กิน แล้วเราก็สี มันก็จะเป็นทำนองนี้อย่ามาบังกล้องพ่อนะ มันก็จะเป็นทำนองนี้เนาะลืมโอ้ยโตกวดที่ลูกค่อยกวนค่อยพี่น้อง จะมีใบพัด พลาสติกเนี่ยไว้ตัดเอียงเนาะพลาสติกนี่พี่น้อง ผู้ใดมีความรู้บอกบ่าวเพชรนะเด้อ แต่ก็คิดว่าหญ้ามันต้องใส่ใบเล็กเนาะ อันนี้พลาสติก มี1 2 3 4 5แล้วก็มีแบบอันนี้นะมีด้วยพี่น้อง มีแบบเป็น คมขนาดเลยแบบ สองด้ามนะสองอัน เก็บไว้ แล้วก็น็อตตัวนี้ใส่แล้วพี่น้องน็อตตัวนี้ คอยประกอบแล้วเลยเด้ ลืมอ่านพี่น้องประกอบแล้ว เพราะว่าน้องมาหน้ากวนข่อยก็เลยต้องได้รับกล้องประกอบพี่น้องเลย เดี๋ยวก็จะเปิดให้เบิ่งดอก แบตเตอรี่2ก้อน แบตเตอรี่นี่ข่อยเบิ่งเขาเจ้ารีวิวก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เก็บอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็ใบพัดอันนี้ กุญแจเอาบอเราก็ได้คันแน่นยัง เอาอีกรอบก่อน ตรงนี้ก็ดีเด้ ต้องเขาประกอบว่าได้อะไรพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ไว้กันไม่ได้เอาโย่ไปแล้วอันนี้มันจะต่ำทั้งหน้าก่อนนะ มีเล็กอันนี้ให้ก็ดี เวลาเอาโย่ไปมันจะต่ำมันยังก่อนบ่ให้มันนั่น ใบพัดไปถือนะ ถ้าคุณเห็นอย่างนี้เนาะบัดเนี่ยโอ้ มันมุ่นอะไรดูไปเนี่ย โอเคประมาณนี้ เก็บพี่น้อง ตอนคอยเฮ็ดแล้วเขาบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าน้องมันน่ากวนพี่น้องญาติพอเฮ็ด อันนี้ก็เก็บไว้ดีสายชาร์จ ก็ มาแรงล่ะถึงจะตัดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนี่ฝนครับ เรียกว่าสิรีวิวตัดได้ฝนบัดตก ยัน อันนี้ก็หัก <laughs> เบิ่นแล้ว มันฝนตกเนาะ แล้วก็มีแว่นตา แล้วนั่นก็นี่มีให้อีก สั่งซื้อมาเพิ่ม ถ้ามันตู้มากก็ต้องมีแนว ฝนมันเนาะพี่น้อง ได้ ถุงมือ หอมๆสองอัน แล้วซาก แบตเตอรี่ 99 วัตต์ตัวนี้ 99V Pro Max 99 โวลต์ก็ว่าไปแล้วพี่น้อง Lion แบตเตอรี่ Power System เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คันใส่เอาหมดได้นี่มาประกอบเอาเองหมดคันใส่ไว้กาวาระยะมือเฮา สิ ขันมันนั่นเฮาก็ยับขึ้นมาอีก ก่อน ยับขึ้นมา ประมาณนี้ก็ได้ เอาที่ว่าเฮาถนัดนะ ยับขึ้นมาอีก จำนี้เฮาก็ล็อกพี่น้อง ล็อกพ่อตึงมือพ่อมันจะเกี่ยวหวาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็เข้ากันที่จับจังซี่ อันนี้มันก็ อันที่ว่าหัวมันก็ งมโพด เขาก็เบ็ดขึ้นมา ยังงมอยู่ <coughs> เขาจะเอาตรงว่าเขา นี่ทำนี่พอดี ล็อกไป อันนี้เอาไปยื่นไปข้างหน้า <coughs> โอ้จะไก่ยังกระดอกกระเดียบ อันนี้แบตเตอรี่ กับ เอาแค่ไหนนั่น ดึงสีขึ้นมาพี่น้อง ยังมาใส่กะ ลุกลงทางนี้พี่น้อง เสียงต้องดังกับกับ <coughs> โอ้ยไม่พัดไป เอาบันนี้ย้ำเขาที่ตัดเขากะ กดตัวนี้พี่น้อง มันมีตัวนี้เด้ กดตัวนี้แล้วกะ อ้วน แห้งนี่เด้พี่น้อง อ้วน โอ้เดี๋ยว ฝนเข้าเราขอจะไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ที่ไปตัด เรามาหน้าเล่นเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
อันตรายมากเล่นไม่ได้นะลูกนะ อันตรายมากคมมากอย่ามาใกล้ แห้งอยู่เลยพี่น้อง อันตราย ก็คิดว่า เห็นเพิ่นรีวิวตัดกิ่งไม้ ก็คือว่าตัดได้อีหลีแบบทั้งคมทั้งแห้ง เล่นไม่ได้หรอก ฟิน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  เขากะทิ อันนี้มันกดเซลเลยก็ได้นะ
หนึ่ง
นี่กาวระยะซ้ำนี่ ก็ยังสี่นะพี่น้อง ไม่ว่า น้ำหนักมันก็ ที่เบ้าเนี่ย ก็ได้กำลังแขนพอดีแล้วพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องประมาณนี้คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อแรงนี้ตัดให้เบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แบตเตอรี่ออก ปึ๊บ เก็บก่อนบัด ที่เก็บก่อนพี่ก็ได้ ก็สิไข่เนี่ยล่ะพี่น้องบัดนี้แต่ว่าแบตมันก็สิได้ทีละ เพิ่นว่ารีวิวได้ทีละ30 นาที ก็ประมาณนั้นแหละ สองก้อนก็ชั่วโมงนึงแล้วก็พอตัดมือนึงแล้วก็มาชาร์จไว้เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเฮ็ดงานก็ตัดหญ้าก็มื้อละชั่วโมงก็พอดีแหละ สองก้อน พอถ้าเขาตัดมือนี้ปุ๊บ เขาเลิกตัดเขาก็ชาร์จไปเลย แห้ง แห้งขนาดเลย ต้องเอาไปเสี่ยงไว้ดีๆ เดี๋ยวเกิดน้องมาหน้ามากดเด่น ถือขาถือแขนนี่ไว้ขาดคนนั้น บ่แม่นแนว เด็กน้อยต้องให้เสี่ยงมือเด็กน้อยเด้อพี่น้อง ใบพัดตัวนี้นะ คมขนาดเลย เอ้ย โคตรแรง ของดีจากเยอรมนี ไอ้นี่ ทำได้ โอเคพี่น้อง แล้วอันนี้มันเป็นอิหยังคือมีล้อพร้อมมันนี่นะ โอ้ สั่งซื้อเพิ่มก็ได้อีกเด้นี่ ระยะอันนี้ครับมือหนึ่งเขาเจ้าก็บอกมันเด้ ระยะอันนี้ห่างเท่าใดห่างเท่าใด นี่แบบว่าสั่งซื้อล้อมาใส่เรายู่ไปเลยก็ได้เด้นี่ เห็นบ่ล้อมันนี่พี่น้อง แบบล้อไปเลยแล่นยู่เลยก็ยังได้ ครับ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 โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม <laughs> ของแท้ว่าเบ็ด เอ้ย เครื่องตัดหญ้า